สบายดีวันนี้พบกับลินดาสาวล่าวันนี้ลินดาจะพาทุกคนมาเฮ็ดป่านึ่งมกงนาวสตดน้องลินดากินน้องลินดาสาวเมยจะพาทุกคนมาเห็ดป่านึ่งมังนาวนี่วันนี้เขาได้ป่ามาอันนี้ก็คือเปลี่ยนป่านินป่านินที่เขาได้มาจากตะลาด <c oughs> ได้มาจากตะลานนั่นเองทุกคนอ้าวเข้ามาเบื้องใกล,ใกล้อันนี้ตูดและโลวันนี้เขาจะมาเห็ดเมนูที่ เซ็บที่สุดทุกคนก่อนอื่นลินดากจะมาะทุกหัวสิไข่เพื่อเราจะยัดใ้ป่าบ่ให้มันขาวส่องหาเนี่ยไป หนาวพัดมาแล้วทุกคนดูแลตัวเองเด้อก้าศหนาวแล้วด้วยความเป็นห่วงจากยินดา จะเอาใบามันใบนี้ก็คือไส้ทองแล้วเราก็จะมาเอาโตเอาตรงใส้ไปในหม้อก้น เปลี่นแนวหอมแล้วก็เอาตองอีกอันนึงมามาใส่ป่าห่อป่าของเฮาไปเลยอ,อินดาจะห่อแบบนี้แล้วัะจะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเพื่อน,นึ่งนี่แล้วเฮาก็จะเอาฝ่ามาม้วน วังไว้ประมาณาสามสิบหาสี่สิบนาทีเอาอ,อันนี้สูงไฟก่อนเพื่อให้มันฮ้อนเอาใซ่เต่าท่านเนาะใส่ลงไปเลยอันนี้ก็คือเขาต้องโรทาก่อนโรท้าสามสิบหาสี่สิบนาทีเพื่อว่า ให้ป่ามันซุกแล้วกันนัวดีก่อนแต่ว่าลินดาบม่ไ,ได้ใส่เกลือบ่ได้ใส่เกลือลงไปเลยเพราะว่าลินดาจะมาปัานน้นน้ำแจ้วซีฟู้ดเหมือนี้บ่ได้เอาอันคกมาต่อไปเขาก็จะมาฮ็ดน้ำแจ้วซีฟูด <c oughs> <ส>้ดหอ้ัวสบแกะกระเทียมเพื่อปัน้นเครื่องปั้นตัวนี้ลินดาซื้อซื้อร้อยห้าสิบ จะมาลองปั้นเบืง้งว่ามันจะปั้นดีโบเพราะเวลาลินดาดเต้งลินดาดทำโคกแล้วมันจะเสียงดังแล้วเจ้าก็เลยแนะนำไว้ลินดาดซื้อกันปัน้นใส่ไปเลยนเนาะเขาจะฮ็ดลายในเนี้น กับหัวน,น้อยน้อยน้อยคือคนขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ใส่กระเทียมแล้วเราก็จะมาใส่มะพร้มากเพชรมื่อนีนดดาเลือกเป็นมากเพชรสีแดงเด้เอใส่ลงไปเพราะว่ามีแดงถ้าว่าผา,ายมักเพชรหลกะใส่หลผายมาักเพชรน้อยกะใส่น้อย ต่อไปลินดากาจ,จะมาใส่แป้งนัวอันนี้ก็คือเป็นแป้งนัวนี่ใส่ลงไปเลยทุกคนอันนี้คือเป็นผงนัวแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลจะจักสามสามบ่วง โตมาเินดาก,ก็จะมาใสน้ำป่าหลังจากที่ใสน้ำป่าแล้วก็จะมาใสนี่เลยที่คาดบ่วได้ก็คือมากนาวของเฮานั่นเองมากนาวก็เป็นมากนาวโบมีแก่นเนาะปุ้ย หันเครื่องปั้นพีและจีบวัน,นยังพันได้ใส้หุ่นสามมือเลยเงินก็พันได้ใช้สำเร็จนีนนะเขาจะมาปั้นเลยไดโบอา้าวเดี๋ยวต้องขย่าด้วยกู ต้องสัน้นสัน้นกนนี่ก็เลิศอยู่เนาอคขันบนเลิศนี่สิไปส่งคืนเพราะว่าเงินพันในจา้างอ่าและลินดากระเติมลากผักสีกับอยังมากเพรไปมันสิเตียมละ่ะ ไปส่งเขาก็ได้เลยเด้อใส่หลายพูดเขาก็คือซีดาูบการฝัน คุณไม่ได้นะคุณซีมก่อนส,นะอสินะอืมรสชาตินะเซบ จะเดี๋ยวก่อนลากขวดสี้วยัยงปันบ่มึดเลยน้อยประมาณอีกเศ้านะทีแล้วเขามาเจอกันนี่ก็เร็วๆอันนี้ก็คือป่านึ่งมังนาของมอเบิร์นไกลๆดินด่านึ่งๆจุน้ำมันเล็กจุน้ำมันมืดก้นกันเลยต้องว่า กราบเข้ามากินในห้องในครัวนี่นี่ก็คือเรียบร้อยแลย้วเป็นสุกซุกพอเน, <c oughs> นี่ยปีนหนาย่านโบชุกก็เลยนึ่งให้จนว่าจนละสิเละนี่แล้วเราก็จะมาลาดเจลแต่ก่อนที่เราจะลาดเจลเอาราก็ต้อง <c oughs> สร้างเจลก่อนนี่แต่ก็ ลาดลงไปเลยนี่คือลาดลงไปจุกๆเลยจบเองด้วยมักนาวนี่เสร็จเรียบร้อยปลานึ่งหมักนาวสูตรน้องลินดานี่ เราก็จะมาซีมกันเลยว่ามันจะเซฟเซฟโบมาลีดาจะมาซีมให้เบิ้งจะมาซีมให้บึงบ้งว่ามันจะเซฟเพราะว่าหน้าตามกังามคนเฮ็ดกันงามที่สำคัญองเซฟถ้าว่างามโบ,โบ่พอถ้าว่าบบเซฟนี่ก็ไม่ได้มันต้องมาคำใหญ่ๆ ระดับห้าดาวเลยเซนาหืมทองใสด้วยขับสีนี่อเอาอส,สี่ใส บุญป,ป่านึงมังนาวแด้แซมบป่านึงมังนาวเรนดานดอีก็เป็นเนื้อนีละบุญในปากเลยแล้วก็เป็นผักกาดอือหือแซ่บมากพี่น้อง เยวลาดลงไปผักสีน้อยหนึ่งอือหือสว่านเัินเจี๋เป็นยังไงนี่เองอร่อยอืม อีกขาหนึ่ง ละมุนอรไรยอย่างนี้ทุกคนก็คือแซบหลายทาั้งแซบทั้งนัวทั้งเพลททั้งกลมกลมลินดาข,ขอแนะนำว่าเมนูนี้ถ้าว่าซิปลินดาให้ซิบเลยไว้สำหรับไผ่ที่ยากก้าไว้เปิดได้แล้วค่อยมาหาลินดาและลินดาซีเฮียนให้กินยากกินเมนูใดในซ่องลินดาสาวลาวมีเมนูหลายลากเมนูเลยถ้าว่าไผ่ที่ อยากกินกับมาหาลินดาและลินดาจะเฮ็ดให้กินเลือกเลยว่าสิเอาเมนูใดและสำหรับใครที่เบอ้งลินดาจนจบคลิปลินดาก็กล้าขอขอบใจและก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจลินดาสาราดเด้อายบาย